เนี้ย ว่า เป็นปรากฏการณ์ที่แปลก พระมหากษัตริย์เสด็จลงมาประชุมกับ สามัญชน ประชุมกันเรื่อง ถ้อยคำในภาษา ดร.วิษณุบอกไม่เคยมีในโลกที่เป็นงี้ ไม่ว่าประเทศไหนชาติไหน นะ แล้วก็อาจารย์วิษณุก็ให้ข้อมูลว่าในวันนั้นเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสว่าอะไรอย่างไร แล้วในที่สุด ผมไม่ถาม อาจารย์คงรู้ว่ายี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ย คือวันภาษาไทยแห่งชาติ ใช่ไหมครับอ่า อาจารย์ที่นึกๆไว้ในใจว่าอย่างเนี้ยผมยืนยันใช่ละอาจารย์คิดถูกละ นะ แต่ว่า อาจารย์ควรทราบต่อนะว่า วันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ย ไม่ได้มีมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้า ใคร ตอบได้ว่า เราเริ่มมีวันภาษาไทยแห่งชาติ กันเมื่อ ปีใด เอาถาม เอาคิดดูดีๆ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ เอ่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นปีสำคัญอย่างไร สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นปีที่พระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง ปีนี้พระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมพรรษา กี่รอบ เจ็ดรอบ สิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่ เรากำลังเตรียมการ งาน เอ่อเฉลิมพระชนมพรรษาปีนี้อย่างใหญ่โต แล้วในที่สุด อาจารย์ได้ยินไหมพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่า อย่าเอาเงินมาทำอะไรให้มันมากมายเอาเงินนั้นนะไปช่วยคนน้ำท่วม ขอโทษนะครับได้ยินแล้วเนี่ยใครไม่ ขนลุกไม่น้ำตาซึมมั่ง พระเจ้าอยู่หัวท่านไม่ทรงคิดว่าท่านจะทรงเอาอะไรหรือได้อะไร ทรงคิดแต่ว่าทำอย่างไร ประชาชนของพระองค์จะพ้นจากทุกข์ร้อน เพราะงั้นอาจารย์ครับ ผมพยายามสื่อสารไปถึงผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหง ผมว่าโอเคสี่สิบปีเราก็สำคัญแล้วเนาะ เราก็จะทำโน่นทำนี่ แต่ผมบอกเขาไปว่า ทำอะไรทำไป อย่างหนึ่งควรทำก็คือว่า รวมใจคนรามคำแหงช่วยคนประสบอุทกภัย อ้าว รามคำแหงผู้คนมหาศาลเนาะ คิดง่ายๆถ้าบริจาคคนละสิบบาท ไอ้เจ็ดแสนกับคนนี้ก็เท่าไหร่ เจ็ดล้านใช่ไหม แล้วไอ้ที่จบไปแล้ว แปดแสนเนี่ยคนละสิบบาทแปดล้าน เออนี่คิดว่าสิบบาทนะ สิบบาทผมว่า เราสามารถเนาะ หยิบออกมาแล้วบริจาคได้ เพราะว่าอะไรไหมอาจารย์ มีเพื่อนผมคนหนึ่ง เมื่อประมาณปีที่ผมรับราชการใหม่ๆสองพันห้าร้อยสิบสองเนี่ย มันขับรถโตโยต้าโคโรล่า กลางใหม่กลางเก่า แล้วมันเติมน้ำมัน ครั้งละสิบบาท ผมถามว่าเฮ้ยทำไมต้องสิบบาท มันบอกสิบบาทเหมือนไม่ได้เติมคือมีสิบบาทก็ให้ไป แล้วสิบบาทนั้นนะครับอาจารย์ห้าลิตร ห้าลิตรนี่ขับไปได้ไกลมากเพราะรถมันไม่ติด วินาศสันตโลลิตรละสองบาทน้ำมัน สองพันห้าร้อยสิบสอง Believe it or not ตอนนั้นทองคำราคาบาทละสี่ร้อยบาท สมจิตที่สอนเธอ เงินเดือนผมพันสี่ร้อยบาท ถ้าผมซื้อทองไว้เดือนละบาท ตอนนี้ผมไม่ใช่อาจารย์ประทีปแต่เป็นเจ้าสัวประทีป แต่เรามาคิดอะไรเมื่อสายทุกทีนะ เออคิดย้อนไป อ่ะ บ้านเมืองเราเปลี่ยนแปลงเนาะน้ำมันลิตรละสองบาท ทองคำบาทละสี่ร้อยบาท ข้าวก็เกวียนละสี่ร้อยตอนนั้นอ่ะ ข้าวเปลือกอะเกวียนละสี่ร้อยบาท จำได้ ชาวนาบอกขายข้าวได้เกวียนซื้อทองได้สี่ร้อยบาท แต่ชาวนาไม่เคยได้ซื้อทองเลย เพราะข้าวที่ขายไปก็ไม่พอกินอยู่แล้ว ชาวนาเป็น เอ่อเกษตรกรที่น่าสงสารที่สุดนะจนบัดนี้ ไม่รู้รัฐไหนจะมาช่วยได้ อืม อาจารย์ครับ อาจารย์น่าจะจดสาระสำคัญ ในวันนั้นเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสหลายเรื่อง แต่เรื่องหนึ่ง ที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรง ท่านมีพระดำรัสว่า ภาษาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ ถ้าอาจารย์ไม่คิดจะไป search หาจากที่อื่นอาจารย์จดตรงนี้สิครับ ภาษาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ เอาจริงเพราะอาจารย์ไม่จดตรงนี้อาจารย์ก็ต้องไป search หาจากที่อื่นเหมือนกัน นะ เอาแล้วว่าผมบอก ผมไม่ต้องให้ เวิลด์ ไวด์ เว็บ แบบอาจารย์ศรีพัฒน์แต่ผมจะบอกว่า เว็บไซต์ของราชบัณฑิต ราชบัณฑิตยสถาน เอาบอกให้ก็ไม่ได้นั่นอะไรแต่ถ้าอาจารย์จะไม่ไป search จากตรงนั้นอาจารย์ฟังจากตรงนี้แน่นอน ภาษาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์เพราะมนุษย์ต้องใช้ภาษาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารกัน ภาษาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์เพราะมนุษย์ต้องใช้ภาษาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารกัน เอาผมถาม ว่าอาจารย์ที่สนใจภาษาศาสตร์ ลิงควิสติกทุกคนเนี่ย เห็นไหมพระเจ้าอยู่หัวมีทรงมีความเข้าใจในเรื่องภาษาเนี่ยเออเหมือนนักภาษาศาสตร์ทั้งหลายในโลกนี้เขาคิดกัน ภาษาเป็นเครื่องมือนะครับ ภาษาเนี่ยไม่ใช่ตัวเนื้อหา ภาษาเป็นเครื่องมือ เพราะมนุษย์เนี่ย ต้องสื่อสารกัน และมีพระดำรัสต่อมาว่า คนไทยเราหรือชาติไทยเราเนี่ย โชคดี โชคดีที่หนึ่ง เรามีภาษาใช้